สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกัน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอธรรมกาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้รันจวนขอนำเสนอ 3 สถานที่ที่ไม่ลับ และไม่ควรพลาด 1. สะพานข้ามแม่น้ำแคว อยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี 2. ปางอุ๋งไทรโยค อยู่อำเภอไทรโยค และ 3. ถ้ำกระแสและเส้นทางรถไฟสายมรณะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทั้ง 3 สถานที่เป็นยังไงไปติดตามรับชมกับรันจวนนะครับ และนี่คือสถานที่ที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และนี่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรีหรือเรียกอย่างว่า เส้นรถไฟสายมรณะ จังหวัดกาญจนบุรีที่มีตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ เป็นจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดนะครับ เมื่อมาจังหวัดกาญจนบุรี และตอนนี้เราก็อยู่กันที่กลางสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกัน สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางสายรถไฟนะครับ ที่ไปถึงน้ำตกไทรโยคนะครับ เพื่อนๆสามารถไปได้ถึงแค่น้ำตกไทรโยคนะครับ ถ้าใครอยากนั่งรถไฟก็สามารถมาได้นะครับ จะเป็นรถไฟเส้นท่องเที่ยวนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะผ่านตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ เพื่อนๆ ก็ในช่วงประมาณเดือน 12 นะครับ เกือบปีใหม่นะครับ ก็จะมีงานเทศกาลแม่น้ำแควนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีพลุมีแสงสี จุดเป็นงานเทศกาลเลยนะครับ ประจำปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็ให้ติดตามในเพจได้นะครับ แล้วก็จะมีงานเทศกาลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางสะพานแม่น้ำแควนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำแควนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินไปให้สุดเส้นทางเลยนะครับ เพื่อนๆว่าตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควมีอะไรบ้างนะครับ ก็ทางขวาก็จะเป็นวัดนะครับ วัดมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ เป็นลานอาหารเครื่องดื่มนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ที่มองลงไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำแควนะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์สงครามนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และนี่ก็เป็นปลายสุดของสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นเส้นทาง ทางรถไฟยาวไปถึงน้ำตกไทรโยคเลยนะครับแล้วก็หยุดแล้วครับแล้วก็กลับมา เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับไปนะครับให้ดูชมวิว ความยาวทั้งหมดนะครับของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเพื่อน นู่นจะเป็นทางที่เราเดินมานะครับ ใครมาผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมานะครับเพื่อนๆ เป็นที่พักรถก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีที่ทานอาหารนะครับเพื่อนๆอันนู้นก็เป็นภูเขานะครับมีภูเขาอยู่ข้างๆแล้วก็มีน้ำมีสะพานครบทุกอย่างเลยนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆก็เยอะมากเลยนะครับ แล้วอย่าลืมแวะกันนะครับเพื่อนๆ สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ที่ไม่ควรพลาดถ้าคุณมาจังหวัดกาญจนบุรี แล้วอย่าลืมพลาดนะครับถ้าใครมาจังหวัดกาญจนบุรี แวะเข้ามาตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควครับแล้วคุณจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นตารางเดินรถสถานีกาญจนบุรีนะครับ เมื่อสักครู่เราผ่านจากสี่แยกไฟแดงแก่งเซียนมานะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะผ่านแม่น้ำแคว เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่ถนนเส้นกาญจนบุรีไทรโยคนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมนะครับติดตามชมไปกับเรานะครับรันจวนไปกัน วันนี้เราเดินทางเราใช้เส้นไทรโยคนะครับกาญจนบุรีไทรโยคนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเข้าไปเส้นตัวเมืองอำเภอไทรโยคนะครับ เราจะไปที่ไหนไปติดตามชมกันนะครับไปเลยกัน ถนนเส้นนี้สวยดีนะครับเพื่อนๆแต่โค้งเยอะไปหน่อยนะครับเพื่อนๆดูจากในแมปโค้งเยอะมาก ใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆมันเป็นทางลงเขานะครับ ตรงนี้เรียกชื่อว่าสะพานวังโพนะครับ ในแมปเหลืออีก 4.2 กิโลนะครับเพื่อนๆ5 นาทีเดี๋ยวเราจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วและนี่คือวิวด้านหน้าสถานที่ที่เราจะไปนะครับ สถานที่ลับๆจังหวัดกาญจนบุรี สวยไหมแล้วครับเพื่อนๆด้านหน้าวิวภูเขาสวยมากเลยสองข้างทางเดี๋ยวด้านหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด เมื่อมากาญจนบุรีครับ สถานที่ลับๆในจังหวัดกาญจนบุรี และนี่คือปางอุ๋ง ไทรโยคครับ ถ้าใครเคยไปปางอุ๋งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะรู้ดีว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับก็จะมีแม่น้ำ มีภูเขานะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในว่าเหมือนไหม แต่ดูข้างนอกก็คล้ายๆแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับมีวิวแม่น้ำมีวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็มีวิวเขา เหมือนนะครับผมว่าเหมือน 80% บรรยากาศใช้ได้นะครับลมพัดเย็นสบายมากเลย แล้วก็มีที่เดินตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปเดินตรงนู้นนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ลืมบอกไปครับด้านบนมีร้านอาหารด้วยนะครับเพื่อนๆ สามารถมานั่งเล่นได้นะครับ วิวแบบนี้ดีมากเลยนะครับถ้าช่วงลอยกระทงน่าจะสวยมากเลยนะครับแถวนี้ เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะครับพังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจมน้ำอีกครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อน สวยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิว สะพานไม้นะครับแล้วก็นี่สะพานไม้ที่เราเดินมานะครับ และนี่ก็เป็นวิวรอบๆนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับ ของ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นอำเภอไทรโยคนะครับเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นต้นมะขามเทศนะครับ แลนด์มาร์คที่นี่ครับปางอุ๋งไทรโยคนะครับเพื่อนๆ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใครเคยมามั่งครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ และนี่เป็นวิวด้านขวามือนะครับก็จะมองเห็นทั้งอ่างน้ำเลยนะครับ หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าปางอุ๋งไทรโยคนะครับ และนี่ก็เป็นวิวด้านบนนะครับเพื่อนๆจะมีร้านค้ามารองรับเพื่อนๆนะครับไม่ต้องกลัวอดนะครับที่นี่มีของขายแน่นอน และนี่คือ ปางอุ๋งไทรโยคเดี๋ยวพาไปชมวิวด้านนู้นนะครับเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับเป็นจุดเช็คอิน ก็ตามสถานที่จุดๆก็จะมีซุ้มให้นะครับให้นั่งนะครับเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวมานอนสบายเลยนะครับบรรยากาศอากาศเย็นมาก และนี่ก็จะเป็นป้ายครับ ป้ายบ้านสามัคคีธรรม แอดปางอุ๋งไทรโยค อันนี้เป็นป้ายแผนที่แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเป็นชุมชนลุ่มสุ่มนะครับ ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆก็จะมีแผนที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มีทั้ง ถ้ำกระแสพิพิธภัณฑ์เฉลยศึก สวนมะขามป้อมขยะเศษไม้กลายเป็นของมีค่านะครับแล้วก็มี เข้าป่าสำรวจปลิงนะครับยินดีต้อนรับผู้มาเยือนด้วยเสียงดนตรีพื้นบ้านนะครับแล้วก็อาชีพหล่อเลี้ยงชุมชนด้วยการสานเฝือกนะครับจากไม้ไผ่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิวด้านบนนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ปางอุ๋งไทรโยคนะครับเพื่อนๆก็จะมีซุ้มให้เพื่อนๆนั่งได้นะครับมีเยอะมากเลยนะครับ มานอนพักผ่อนได้นะครับมานั่งกินข้าวได้นะครับบรรยากาศดีมาก เพื่อนๆรับชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกลางวันกินกันที่นี่แล้วนะครับปางอุ๋งไทรโยค และอีกสถานที่ที่ไม่ควรพลาดที่มากาญจนบุรีนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ เส้นทางเดินเข้าไปถ้ำกระแสก็จะมีสินค้าขายอยู่สองข้างทางนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆช้อปปิ้งได้เลยนะครับ เลือกซื้อได้เลยสองข้างทาง ถ้ำกระแสและ เส้นทางสะพานรถไฟ สายมรณะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมด้านในนะครับ และนี่คือเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ เมื่อสมัยสงครามโลกที่ใช้ขนเสบียงขนอาวุธนะครับ เพื่อนๆใครเคยมามั่งครับ จะอยู่ติดกับหน้าผาและติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ถ้าเรามาตรงเวลาก็จะมีรถไฟวิ่งสวนมาแล้วครับ ก็จะเป็นอันซีนของที่นี่นะครับ จะมีรถไฟวิ่งสวน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ้ำกระแสกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะในถ้ำ กระแสกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง ไปติดตามรับชมด้านในกันเลยนะครับ ถ้ำกระแสนะครับ อยู่บ้านวังโพหมู่ที่1ตำบลลุ่มซุมนะครับอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้ำกระแสเคยเป็นถ้ำเฉลยศึกนะครับ เมื่อ ครั้งสงครามโลกนะครับ ครั้งที่2นะครับ เพื่อนๆ ภายในมีถ้ำโป่งและมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประดิษฐานอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ และนี่ก็เป็นวิวด้านในถ้ำกระแตนะครับเพื่อนๆใครเคยมามั้งครับ ก็จะเป็น ถ้ำลึกเข้าไปนะครับเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุ แล้วก็มองออกมาด้านนอกนะครับเพื่อนๆจะมีพระพุทธรูปอยู่1 2 องค์ 3 องค์นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์น้อยเล็กๆอีกหลายองค์เลยนะครับก็สามารถเข้ามาสักการะกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกข้างนอกนะครับข้างในเหมือนอากาศ น้อย เดี๋ยวพาไปเดินชมวิว เส้นทางรถไฟสายมรณะกันนะครับ ว่าเป็นยังไงมีใครเคยมามั่งครับ วันนี้เรามาไม่ทันรถไฟนะครับรถไฟเพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เองเราเลยอดเจอรถไฟแล้วนะครับก็จะเป็นเส้นทางสายรถไฟยาวๆเลียบกับ แม่น้ำไปเลยนะครับ ก็จะเป็นวิวแบบนี้ตลอดยาวไปนู่นเลยนะครับถึงตรงนู้นเลยครับมีเส้นทางสายรถไฟไปเรื่อยๆจนถึงกาญจนบุรีเลยนะครับ ก็เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ พลัดตกลงไปถึงกับพิการได้เลยนะครับเนี่ย อุ้ยก็ มีน็อตอยู่นะครับสะดุดไปหลายทีแล้วล่ะครับน็อตตัวใหญ่ๆนี่เพื่อนๆระวังหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นวิว ภูเขานะครับน้ำแล้วก็เส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับเพื่อนๆอยู่ติดกับหน้าผาเลยนะครับเพื่อนๆ มีใครเคยมามั้งครับเส้นรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตรงช่วงไทรโยคนะครับ เส้นทางรถไฟเส้นนี้ก็ยังใช้ปกติอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมี เที่ยว เป็นเที่ยวของการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่นำเที่ยวอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เส้นสายรถไฟเส้นนี้เป็นสายที่เก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการอนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อเป็นการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนไม่เคยมาให้นั่งมาได้เลยนะครับรถไฟสายมรณะ วิวสวยมากเลยนะครับนั่งไม่มรณะนะครับ แล้วนี่ก็เป็นวิวด้านในนะครับเดินเข้ามาสัก50 เมตรหรือประมาณเกือบ100 เมตรนะครับเดินเข้ามาข้างในก็จะมีเส้นทางสายรถไฟที่ยาวแล้วก็จะเป็น ตอหม้อที่เป็นไม้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นสายทางรถไฟยาวไปนู่นเลยนะครับไปเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับแล้ว มุมนี้ก็จะเห็นแม่น้ำด้วยนะครับ แล้วก็ไหลยาวไปนู่นเลยนะครับเข้าไปตัวเมืองเช่นกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ3สถานที่ที่แนะนำไป ทั้ง สะพานข้ามแม่น้ำแคว ปางอุ๋งแล้วก็ถ้ำกระแสและเส้นทางรถไฟสายมรณะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี เมืองต้องห้ามพลาดนะครับแล้วมาเที่ยวกันครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปถัดไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องกล่าวกันว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย